นะครับ มื้อนี้มาเลาะน้ำนาเด้อครับเด้อ พุ้นล่ะ มาใส่ตุงพุ้นล่ะ ได้ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งครับ เบิ่งล่ะ ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่กับอีปูก้ามใหญ่ ใส่ไว้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะครับเนี่ย มันบ่ค่อยถืกก็เลยใส่แช่ไว้เลยครับ มื้อนี้มาเลาะน้ำนาพุ้นล่ะ ข้าวก็กำลังงามครับ เนี่ย เนี่ย พุ้น ข้าวกำลังงามครับ คันแทนี่ฮั่วซุมื้อครับ คันแทได้ปลาซุมื้อครับ พุ้นล่ะ ข้าวกำลังงามครับ มาเบิ่งมาชมเด้อครับ ข้าวผู้ใดกำลังงามก็แชร์มาให้เบิ่งแหน่เด้อครับเด้อ เนี่ย สิพามาเบิ่งอยู่นี่ก่อนเนี่ย อยากเบิ่งหน้าผู้แชร์บ่เนาะครับ แต่อยากเบิ่งก็ทักมาครับ อยากเบิ่งทักมา ครับ ตอนนี้บ่ทันอยากโชว์หน้าดอกครับ ตอนนี้ โชว์แต่ข้าวอยู่นาก่อนครับ เนี่ย เลาะซุมื้อครับ ฮั่วซุมื้อคือกันครับ คันแทก็ได้ จ้ะ ครับ มาเฮ็ดไว้ คันบ่ซั้นก็สิบ่มีข้าว บ่มีน้ำใส่ข้าวครับ ครับ ข้าวกำลังงามเลยครับเนี่ย กดไลค์กดแชร์เด้อครับ สิแชร์ลงยูทูบหรือว่าลงในเฟซให้เบิ่งครับผม นี่ครับ ข้าวกำลังงามเลย กำลังมีน้ำเลยครับ ข้าวผู้ใดกำลังงามก็แชร์ออกมาให้เบิ่งแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อนๆ ทางเฟซ เพื่อนๆ ทางยูทูบก็ดีครับ นี่ครับ ทักกันเข้ามา แชร์กัน กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้กันครับผม ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวอยากเบิ่งหน้าผู้แชร์ก็ทักมาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกครับ ว่ามันผู้หล่อหรือว่าผู้ฮ้ายครับผม